สบายดีพี่น้องสบายดีมาที่กระเปียนกันอะไรยังฮะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ฮะ
ดำดำ
เอออะไรนะน้องทองกันมาสบายดีเห็นมามาพี่น้อง
โอ้สูงสุด
นอนในห้องเอาเหรอวะ
สบายดีจ้าปาลุง
อืม ไม่เอา
เอากินไหมกินไหม
เออ
โอ้ย
นอนในห้อง
นอนบ่อะไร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 
อืม เออ
กินยังกันนะฮะเปียก
เปียก
โอ้ยเนาะ
มันจะเห่าบักดำ
เฮาแขกเฮาคนละเนาะ
นอนในห้อง
เดี๋ยวมันออกมา มันแหละโทรนำหมู่
ออกมาเพิ่นละโทรนำสบายดีพี่น้อง
อืม มามามาเป็นยังกิน
ลวกจิ้มลวกจุ่มกันกินนี่แหละ
อ๋อ
โอ้บักแห้งวันนี้เนาะกำลังโป่งงามๆเลย
โอ้สด เออเขาอยากเฮ็ดจังซี่เลยอ้นอ้นเรา
มาเหรอ
มาเก็บเอา
ตากผ้าขึ้นนังอ้นน้อยอะไรนี่
มาเก็บเอานะโอ้เก็บไปกินในกกนะหลายหลายค่ะ
สิซื้อเล็กมาก่อนเนาะให้กะหน้าเสื่อมให้เนาะ
พกได้หลาย
อืม
กกนะ
ซื้อเล็กมาก่อน
เล็ก
ย่างไปใกล้ๆไปทั่วอยู่
บ่มีอันสิห้อยผ้าห้อยแพไปห้อย
เล็กอันนั้นเล็ก เล็กเรือจากเฮือนนั่นเนี่ย
เออ
เล็กเรือเห็ดเฮือนนะ
เออเออสิซื้อก่อนเล็ก นี่แหละให้กะหน้าเฮ็ดให้ยาวๆใหญ่ๆแน่ให้มันห่างๆแน่นะมันจะแห้งไวเนาะ
เดี๋ยวเอาเล็กอะไรนะเล็กตันนะ
ก็
บางๆมันจะมานัก
อันนี้บ่สองแสนว่ะ
เนาะ
เออ
แล้วมาทอดแก้มถึงเจ้ากิน
หลายอะไรเด้อนะ
เออลายก่อน
พอซื้อได้สิ
เอาสองแสนก็ลายเปอร์เซ็นต์
ดังไฟท้อง
ยังเอ้ยยังไม่ได้แกะยังเลยได้
กินแล้วทอดแก้ม
ดังท้องดังไฟเลย
อันนี้เอ้ยเอาสินง่วยมานี่
มันไม่ยิ่งนะมันนี่หาผู้ชายผู้ชายเอาลูกบอก
วันไหนยิงผู้ชายหนีรถ เออผู้ชายเอาลูก
แม่แม่แม่แล้ววันที่แปดนะเว้ยเนาะ
ผู้ชายเอาลูกอยู่เฮือนอยู่ซาน
เออ วันที่แปดได้มื้อนี้ได้
นะที่แปด
ดังไฟทอง
มารวมตัวกัน
วันเสาร์
ดังไฟ
เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องออโต้ก็เจ้าว่าตื่นจากกำลังเอานมให้กินเจ้าอันขอบประตูนะ
บนขาวขึ้นเนาะมันมาอยู่ที่เนาะ
โอ้มันสะอาดขึ้นเนาะ
เออสะอาด
อาบน้ำสองเทื่อ
ขาวคือลูกในเมืองในบัดเนี้ยเออหั่นเด้มาอยู่นำแม่แล้วใครแน่เนาะ
เช้าแรง ตอนเช้าอะไรกินข้าวตอนเช้าแล้วให้อาบน้ำแปรง
บ่ออกแดดเด้อ
เออบ่ถึกแดด
ฟัน
อย่าไปทำ
ถึกนายเนาะมันก็เกลี้ยงก็กวางคือลูกคนในเมืองเลยแหละ
ขักหลายเด้อ มันเสียคือสู่คอ
บัดนี้ฮะ อันนั้นไปซื้อห้านได้นี่เตะเอา
นี่ยังละจุ่มมันนะ
อืม
เปียกนะ
ห้างเป็นเท่าเนี่ยทางอัน
ตลาดลูก
อืมแล้วก็ซื้อแจ่วจีนจุ่มจีนเนาะจุ่มจีนแซ่บแต่
เออห้าง ห้างเราขายอันเครื่องรถดอก
มันคือ
เขาว่า
เออ
แก้วดิ
แซ่บบ่ห่านแล้วนะ
พักผมคนนี้กับพ่อแล้ว
อืมครับ
ข่อยอยู่ซิโน่ละล่ะข่อยยังบ่ฮู้
เก้าพัน
เออ
ห่านได้แซ่บได้
อันนี้
ผักบุ้งหาหมูกับประกาศซ้อม
ผักขม
เออ แม่นแหละ
อืมพอดีเลยสองโลมาโฮมกัน
ได้แหละ อืมพอดีเลยมาโฮมใส่กัน
อันนี้บ่นี่
เอาเอ้ยยังอีกอยู่คงหนึ่งยังสิกิน
อืมเฮาแกะแล้วสำนี่นะ
หารสามหารสามหนึ่งลาง
เออพอแล้วสำนะ
พอแล้วสำนักอะมาบวกลบคูณหารเลย
มานั่งเพื่อนดีอ้นแน่
เออมันเออแม่นได้บ่เคยไปนั่งเฮือนอ้นเด้อพี่น้องเด้
เออมีแต่เฮาไปลิ้นที่เจ้ากับมาลิ้นน้ำเฮาแน่แหละเออ
อบ่มาเล่นแล้วได้นี่
อืม
มันแคบโพดได้โต๊ะน่ะต้องซื้อยาวๆคือนักอ้นนั้น
บ่เต้กินข้าวเปียก
เตเต้บ่ฮู้แนวสิเฮ็ดแล้วบัดนี้คน
เต้ก็อายแล้วคนว่าหลายกับพี่น้องเอ้ย
บ่
โอนใหญ่
กินไปกินมาปะสิอายซะแหละ
อืม
กินผู้เดียวเนาะกินครับ
กินกินกิน
สิอายซั่นเนาะ มีแต่คนกัน
บอกกินผู้เดียวอ่ะจังได๋
เออเป็นหยึกๆหยักๆบ่เฮ้ย
อืม
อืม
มีแต่คนกันเองบ่ต้องอายดอก
มายังพอ อืมคอยไปแล้ว
ตัววอน
เคี้ยวไว้เนาะแห้งอันนี้เนาะ
อืมเขียวไว
เดี๋ยวไว้เลย
มันอ้นกับเคี้ยวแล้วบ่น่ะตัวขาวตัว
มันมันตึกอันนั้นมันตึกแดดตึกหยังแล้วมันคือ
อืม
กับ
อันนั้น
คือกันของอ้นกับเขียวคือกัน
เดี๋ยวของ
มันเฮ็ดเฉพาะ
เคี้ยวคือกันเลยอะ
ของ
เดือน
มัน
ข่อยล่าง
หนึ่งเดือน
แดดเนี่ย
อยู่
หนึ่งล่างคือหนึ่งเดือนหนึ่งล่างคือหนึ่งพอ
อันนั้นของข่อยนะมันส่องบ่เห็น
ล่างได้แล้วอันนี้
ก่อมันนี่มันกันนั่น
มันเคี้ยวมดน้ำมาดานค่ะ
เออเคี้ยวก็ว่า
บ่
มันเป็นภาพ
ฮะ บ่มันเป็นน้ำแท่งได้เนาะ
เออเป็นน้ำแท่งตัวนั้นบ่ได้เขียวได้ อันนี้มัน
บ่ได้เคี้ยวได้อันไหนไหนมันเก็บแสงได้เด้มันบังแสงได้
เก็บแสง
มันบ่เคี้ยวตัวนั้นมันสิแพงกว่ากันเด้
อันเขียวกับบ่เขียวลายนะอันนี้เขียวลายได้อน่ะ
เคี้ยวหลายนั่นข้าวเดียว
คึมแล้ว
เอาเขาก็เดือนหนึ่งล่างคือหนึ่ง
เคี้ยว
พอก็บ่จักแล้วอันนี้โอ้นเอากูเอาไปยามใดกัเป็ดไก่แห่กินเบิดบอนนะ
ก็พอแล้ว บอกเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวโอนให้เด็
ต้นเดียวนั่นแหละ
เอาจากแล้วมันสิเกิดหน่อมาละซับ เกิดหน่อขึ้นมาละซับนะ
มันก็บ่เป็นแล้วนะ
มาเด้เดี๋ยวมันเกิดมาแล้วก็ซัก
แตกหน่อได้ของเฮาเห็นบอก
เจ้าก็เจ้าก็หาแนวอ้อมก่อนแต่เป็น
ก็มาหุงเจ้ามากิน
สิเอาเพียง
มาแข้งเฮือนเพิ่นมีบ่อ้นเด้
บักละลาย
อ่าไปเก็บเอามากินแน่เขาบอกคน
หลายโพด
อาโกยเราคือบ่บอกข่อยบ่ข่อยรถมักกินกันได้มา
นะบ่าวนะบ่าวเอาเก็บมากินแน่
หลายโพด
แข้งเนี่ย
ต้มแข็ง
เนาะ
ตัวน้อยกกนี่เป็นหมาเป็นอะไรเต็กเป็นพวกพวกแห้งงามพวกตัวเนี้ย
ได้เห็นอยู่พุ่นน่ะคักอะเลย
ตัวนั้นมันบ่อยากงามปานใดอันน่ะ
มันเหมาะกับน้ำเนาะมันก็เลยอันนั้นดีเนาะล้าง
เป็ดผูกกูมันไปเซิ
ล้างถ้วยล้างจานเนาะ
ถ้วยล้างบ่วง
งเป็ดมึงอ้น
ฮะ
มันหลดเผาอยู่แจหัน
เอ้าเป็ดเฮากับเป็ดแม่สี่โตวเป็ดผู้ตัวเดียว
อืมเผาอยู่
บัดนี้ มันก็อยากมาแล้วเฮายังว่าโอนเขามันผักมันแหละเอามาพี่ซะเฮาอะ
เผาเป็ดแม่มึง
อืมครับอันนั้นมันอยู่ร่วมกันเนาะก็นับเอา
เออแต่ซามันตัวนั้นมันเกิดลูกแล้วเอากลับไปพี่
เอาก็ไปจับมาได้ไหม
อืมมันมาอยู่นำกัน
เออมาเซิงเป็ดมึงนะ
เฮ็ดสีขาวนะ
อืม
บ่ผูบ่
เอาตัวผู้อะไร
เอาเห็นน่ะพาลูกเขาไปตัดผมเพื่อนหลังใดก็กินเดือเฮือนหลังใดก็กินน่ะสาว
แต่เฮือนเฮา
เออว่ะ
สามหลังคาเฮือนเงียบ
มาฮอดพี่คุ้มเฮาคือเงียบว่ะว่ะ
เงียบแล้วคุ้มเฮานี่
คุ้มเฮาเงียบเลยว่ะ
มันเมื่อยคู่มือก็เลยเงียบ
มันกินข้าวอะไร
ก็เมื่อคืนเขาเจ้าก็กินแล้วว่ะ
คู่มือ
ว่ะ
อืม
คุณข่อยนั้นบ่ได้ว่าว่าวันหยังดอกวันกินอย่างเดียว
บ่ได้ว่าวันหยังวันหยังก็กิน
พอเฒ่าไปซะพอเฒ่าวันไปซะ
แกอยู่ในนั้นเราไป
อ๋อ
บัดวันสำคัญผัดคือจากเงียบเนาะ
ซื้อห้ำ เออ
อืมวันหยังก็กินเลยเด้
ให้ไปไปซื้อนี่ไปไหมเออ
ตื่นนะบักอันนะตื่นนะ
มันเวทตื่นแล้ว
ไปหาออโต้แล้วออโต้เป็น
เอากันนะ
โอ้แล
อืมโอนผ่าน โอนผ่าน วันเพได้พวกเจ้าเอ้ยรุ่นวันเพได้ผูกแขนกันเดแขนมาเอาโทรศัพท์ใส่ลง <laughs> เนาะ
แม้แต่วันเกิดก็เอาขึ้นรถ
แล้วจะลูกเข้ามา
เออ
ผมมือทันสมัยอ่ะ
แรงหญ้าเขาก็มานอนน้ำอีกเลย
เนี่ยมาบ่มาแรง
หญ้า
แล้วสาวมันสเปรย์มาเห็นเด้อยู่
เอาเลย
โย
มันเป็นซื้อใหม่ก่อน
ซื้อไหมบัดนี้ มันละหัดบัดนี้บ่มีตกนะสาว
เออ เออ หัวนั่นนี่ครับเนาะเออดีกว่า
หัวแบบนี้บ่มีตก
อันหัวบางๆเขาอะเนาะเออ
เออหัวแบบของเฮาเขามีอยู่แต่เฮาถอดออกใส่ตัวนี้ซะ
เท่าไรนี่ฮะ หัวนี่ฮะ
สามสิบพันกีบ
พอซื้อสิตาซื้อห้านใด
แน่นะ
คันหัวแบบนั้นเสาหาแบบนี้มันแน่นซะหน่อย
อืมแม่นความ
งานจึกก็
อืม
เอออีแม่เราก็ใส่อันนี้นะ
โอ้ยขอยก็จะซื้อก่อน
มันแน่นเด้ออ้นมันบ่ตกได้
ห้านใดนี่ฮะ
ห้านโอนห้านมาเฮาซื้อข้างกอกหานะ
อ่านพูดนะบ่
ห้านมีห้านขายยานำดอก
นางตีฮะเออเออฮู้แล้วจ้ะ
ก็บังยมดอกเพื่อนเราค่ะ
เออเออสิซื้อเอาก่อนหัวแล้วแบบนี้แหละจ้ะมันจะง่ายเนาะเราหัดไว้อยู่ข่อยกัน
อย่าง
อืม
มีน้ำสอง
น้ำโต๊ะอยู่ไส
เบิ่งลูกเฮามันให้พ่อมันคือเอามาเย็นข้าวมันไปตัดผม มาโลดให้ให้จนตาดำตาแดง มันอยากนอนพ่อมันเป็นเอานอน
หมดหน่อย
หมอจะชงนมกับบ่ได้ชงว่ะ
กินนมมันก็บอกกินมันขังออกมันอยากให้
ชงก็ให้
เอาตู้เด้อ
ไม่ให้มันลังนอน
เอาอยากนอนนะ
โอ้หาหมอโอ้หมอหนึ่งโอ้ดูหมอ
หม้อกระทะเราเด้
เออเอาค่ะเจอกันหมอ
นั่งที่เลยเขามานั่งดีๆที่แหละนั่งดีนะ
น้อยนางนี่ก็ได้เพิ่นกินแล้วคนตัว
มันเป็นเด็ก โอ้โหเป็นยังเลย
เจ้าบ่ อันนั้นเนาะทอดหรือบ่
เอา
เดี๋ยว
บ่ซอยบ่ซอยบ่
เดี๋ยวอย่าพาว
เดี๋ยวข้าวตีจักหน้อยตีดังไฟก่อน
บ่ซอยก่อนบ่
มันยากนะซอย
ทอดให้มันกรอบๆอัน
ใบมะกรูดเขาก็มี
อันย่างอันนี้เหนียวเหนียวฮะ
ใบมะกรูดเขาก็มี
เออเอาใส่ใบมะกรูดน้ำมันแซ่บ
ใบมะกรูดใส่ผักผักคุณไทยใส่น้ำ
เอาซอยดูแหละ
บ่ใส่ใบมะกรูดก็พอแล้ว
หั่น หั่นคานี่หั่นคานี่หั่นหั่น
ไม่เอาไหนป้าบ่
กินมะเขือเทศเนาะ
หึ
เออได้อยู่
เออ
โอ้โหมันเสียไปกันอย่างนั้นนะ
อย่าพามันเทออกมันติดอะไรนะ
ยังไม่ได้ดักมัน
อืม
โอ้ยกระเทียมใบใหม่
โอ้ยเอาไว้ดังไฟโซน
เอาเสือดังไฟพุ้นน้ำมันเอาไปทอดเลย
ก่อน
วัดเบิ่งโมงเบิ่งเวลาเนี่ยฮอดหรือบ่จบหรือบ่จบข่าวหรือบ่
แปดครึ่งได้
เออลาซะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง
พอที่หนาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
จ้า บ๊ายบาย